สวัสดีครับมาพบกับไอรินไรเดอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อบรัสโซ มาขัดสนิม จะลองดูว่ามันขัดออกไหม นะครับ นี่เลยเว็บเว็บแซด ยังอยู่ ครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะฮะ เดี๋ยวเรามาขัดสนิมดู ว่า มันจะออกไหม โอเคไปกันเลยดีกว่า เอา จอดนาน <laughs> มัน มันจอดนานไปหน่อย โอ้วอดวอด ไปกันเลยดิ ไหวไหว โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อที่ เซเว่นนะบรัสโซบรัสโซ น้ำยาที่เขาบอกว่าดีนักหนานะครับ จะลองดูว่ามันจะ ขาดออก ไหมนะครับ พระเจ้าไม่ขาดอีกแล้ว โอเคนะครับก็ ช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ save ตัวเองนิดนึง ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับช่วง สองสาม เดือนมานี่ก็ มัน งานนะครับงานงาน งานหลัก คลิป อยู่กับบ้านไปก่อนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออก ไม่ออกเที่ยวนะครับไม่ออกเที่ยว จริงๆผมก็เตรียมรถนะครับกระบะกระบะอ่ากระบงกระบะเอ้ย กระบงกระบะไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปไหน สุดท้ายก็ทำคลิปอยู่บ้านแจ๋ว มันแก้วเลย พระเจ้าคุณพี่โควิดก็เล่นเราซะ โอ้น้ำมันจะหมด นี่ก็ลืมไปเติมน้ำมันก่อนนะ จริงก็ว่าจะออกคลิปอ่า เวฟคันนี้สักครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ออก เราไปเจอกันที่เซเว่นกันเลยดีกว่า ไป โอเคมาถึงเซเว่นแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวหาเหลี่ยม เว้ย
น้ำร้อนไปอีกเหรอพี่บี
เอาเป็นเบอร์นะ
อะไรเนี่ย หวานน้อยใช่ไหมช้อนเดียวพอไหม
โอเคก็ได้แล้วนะจ๊ะ โอเคหลังจากที่เราซื้อบรัสโซมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะกลับไป ขัด สนิมที่ล้อ โอเคเราก็ จะได้รู้ว่ามันขัดออกหรือไม่ออกนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าล้อเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปขัดล้อกันเลยโอเค ไปเลย อากาศมันแรงหนาวๆนะเห็นแต่แดดออกนะ เย็นๆ
ครับแล้วก็หลังจากที่เราขัด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ลองขัดมาครึ่งหนึ่งก็ ดูจากการ ขัดแล้วก็ จะใช้แรงเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าขัดออกดีไหมก็ไม่ค่อยออกนะครับเห็นไหมเนี่ยมันเป็นสนิมอยู่ ก็ขัดได้แต่ขอบข้างๆนะครับตรงกลางก็ยังขัดลำบากอยู่นะครับต้องใช้แรงเยอะสักนิดหนึ่ง เอ่อ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะลองใช้วิธีอื่นแล้วกันดูจาก อ่า บาโซตัวนี้แล้วก็ มัน รู้สึกมันจะ ขัดยังออกไม่ดีนะครับ เอ่อแต่ส่วนที่ผมเอาลองไปขัดกับโครเมียมก็ออกดีอยู่นะครับผม ครับหลังจากที่เราขัด ทั้งสองฝั่งพยายามขัดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้เท่าที่เห็นนี้แหละครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าใครจะไปซื้อมาขัดก็ลองคิดสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ขัดออกได้เป็นบางส่วนสนิมเล็กๆนะครับสนิมเยอะๆก็คงขัด ไม่ได้ออกมากๆมากมายขนาดไหนนะครับ ก็นี่นะครับมันอยู่ตามเส้นลวดตามขอบตามร่องก็ยังอยู่นะครับ อ่ามันไม่ค่อยออกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทดลองให้ดู เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวจะลองวิธีอื่นดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ